มาค่ะสาวจันก็มาหั่นหอมเด้อมื้อนี้ มาทุ่งหอมค่ะ นี่ แป๊บเดียว มันก็จะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวให้เบิ่ง ใช้แรงเยอะเหมือนกันเด้ เนี่ย แต่มันสบาย สบายกว่ามือเยอะ อะไรอย่าง พิซซ่าอย่างเดียว นี่ค่ะมันจะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวสาวจันให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะสาวจันก็จะใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้แล้วก็เอาลงแบบนี้เด้อ <laughs> กลับมาใหม่กลับมาใหม่ เออ เจ็บหลัง <laughs> น่ะ แสบตาอยู่ดิ ให้มันเป็นจังหวะ 3 4ถ้าอันใหญ่กับเป็นจังหวะหลาย เฮ็ดงานกับฝรั่งมันสบายค่ะ เพราะเขาต้องใช้เครื่องมือหมด นี่ เมื่อยอยู่เด้ <laughs> อันนี้อันใหญ่ ปาดเครื่องก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ เป็นหยัง ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแขน ค่ะ เหงื่อออกด้วยค่ะ เหงื่อออกอยู่ เสร็จแล้ว เสร็จ โอเคค่ะ เฮ็ดแซนด์วิชกัน <laughs> เฮ็ดแซนด์วิชกัน เสร็จแล้ว เราก็มายก ขึ้นมาค่ะ ใส่กระบอก ยกขึ้นมาใส่กระบอกนะ เนี่ย เอาเท่านี้แหละ ทำแซนด์วิชมา วันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะวันนี้ แสบตา แสบตามาก ก็ประมาณนี้ จันก็หาฝามาปิดก่อน ฝา มีสองฝาเอง แล้วก็ติดเลเบลด้วยอัน ไปหาอีกสองฝาก่อน เดี๋ยวมา ง่ายค่ะ โอ้ยได้เงินมาก็เลี้ยงลูก เนาะทุกคน ให้อยู่บ้านเฉยๆจะอยู่เฮ็ดหยัง อยู่บ้านเฉยๆกันกสิดาแต่ผัวแต่ลูก <laughs> ก็มันมีอย่างเฮ็ดไงใช่ไหม ไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่มีอะไรทำเขาจะด่าแต่ผัวแต่ลูกแล้ว
Smell like corn.
It's yummy. Yummy food. อันนั้นไปใส่กินน้ำก่อนเด้อ อเมริกาก็ไม่เคร่งครัดเรื่องปิดปากหรอกพี่น้อง ค่อย ปิดแน่บ่ปิดแน่ ฉีดวัคซีนทั่วกันหมดแล้ว ไปเบิ่งแซนด์วิชกัน ไปเฮ็ดแซนด์วิชกันเด้อเดี๋ยวมาเด้อวันนี้เป็นพริกเขียวจ้ะ พริกเขียววันนี้นะ มาเบิ่งสาวจันทุบ <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดโต อ่ะ ก็เสร็จแล้ว กะละมังหนึ่ง อัดวิดีโอเดียวก็พอแล้วมันอย่าเฮ็ดหลาย เดี๋ยวนายสิด่า ไลฟ์สดได้อยู่ ได้เงินมากอะ ส่งพี่ส่งน้องน้องเอ้ย ก้มหน้าก้มตาเฮ็ด บายบาย from Indonesia อินโดนีเซียใช่ไหม
Huh?
From Indonesia ใช่ไหม you mom อินโดนีเซียเนาะเออ you born here right
<laughs> Yeah.
เนาะอ๋อ yeah
Yeah, American.
อเมริกันว่าซั่น <laughs> อเมริกัน เพิ่นว่า งามเด้สาวนี่ เออ อยู่ไสก็บ่สบายดอกพี่น้องอย่าหาความสบายดอก หามีงานมีการมีเฮ็ดก็พอแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอ หาเช้ากินค่ำนี่ล่ะ อยากได้หยังก็ซื้อเอา ซื้อแล้วก็เป็นพันธะให้เจ้าของคือเก่า อยากได้รถก็ซื้อรถเติมน้ำมันให้รถล้างรถ <laughs> มีแต่คนติดต่อให้เอาผัวฝรั่งแหน่สาวจันสบายคือเจ้า พอเอาให้แล้วก็บ่เอา เอารวยๆเด้อว่าซั่นว่า เบิ่งโตเฮ็ด โตเป็นตารวยบ่ คนรวยเขาขยันคือหยังนี่เขาบ่ได้อยู่ซื่อเด้ คนรวยอ่ะ เห็นบ่ในพิซซ่าเขาเปิด 3-4 ร้าน แล่นไปแล่นมาอยู่ เป็นหนี้เป็นสินเขาทั่วแล้ว ใช่ไหม ถ้าอยากร่ำอยากรวยอะ ทำงานไป อยู่ใกล้บ้านเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันมาอยู่ใกล้บ้านสาวจันก็ไปเฮ็ดงานไหนบ่อยากไปไกลเกินมันเฮ็ดหลายปีแล้ว2 ปีสาวจันก็ครบ10 ปีเลยได้เฮ็ดงาน ครบ10 ปีแล้ว วันนี้ก็ได้เงินจากรัฐบาลกินเด้ ก็คือแบบ62บ่จังสิได้ เออ ไป ขึ้นมาคือเก่า คือ คนต้องทำงาน10 ปีขึ้นไป ถึงจะได้เงินคืนจากรัฐบาล จั่งซั้นเด้ พอ10 ปีก็บ่ได้คืนเด้ ก็ต้องทนไป ทนเฮ็ดไปนั่นล่ะ ไปเอากระป๋องอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวมา เขาจ่ายหลายเด้งานนี่ 13 14 เหรียญพู้นเด้ ต่อชั่วโมงน่ะ เออ บางครั้งก็เกิน ส่วนมากสิบ่ต่ำกว่า 13 14 คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กดติดตามสาวจันเด้อ สาวจันกะ ผู้ใดมีช่อง YouTube สาวจันก็ติดตามไปคือกันล่ะ เป็นหมู่เป็นพวกกัน เบิ่งแยงกันเนาะ อือฮึ โอเค เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ